สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูรีวิวแบบละเอียดของ Colt M1911A1 รุ่นปี 2025 ปืนที่มีตำนานยาวนานซึ่งยังคงสร้างความประทับใจให้กับทั้งนักสะสมและผู้ยิงปืนสมัยใหม่ สำหรับด้านรูปลักษณ์ภายนอก M1911A1 ยังคงดีไซน์คลาสสิกที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยโครงสร้างเหล็กแข็งแรง ผิวปืนแบบ blue หรือ matte และด้ามจับไม้หรือโพลิเมอร์ที่ให้ความสวยงามพร้อมความกระชับและสบายต่อการจับ รายละเอียดทุกชิ้นทำได้อย่างประณีต ตั้งแต่ร่องสไลด์สำหรับการดึงคันปืนจนถึงการตัดแต่งตัวป้องกันไกและค้อน น้ำหนักและสมดุลของปืนทำให้จับได้มั่นคงและมั่นใจขณะยิง สำหรับด้านประสิทธิภาพ Colt M1911A1 มอบความแม่นยำและความน่าเชื่อถือที่ยอดเยี่ยม ยิงกระสุน 0.45 ACP ได้อย่างมีแรงสะท้อนน้อยด้วยกลไก Single Action และสปริงที่แข็งแรงไกปืนให้ความรู้สึกเรียบลื่นและแม่นยำ ช่วยให้การวางเป้ายิงง่าย และแม่นยำไม่ว่าจะยิงในสนามหรือการแข่งขัน การออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยให้เล็งเป้าได้อย่างเป็นธรรมชาติและรวดเร็ว จุดขายที่โดดเด่นของรุ่นปี 2025 คือการรวมเอาการปรับปรุงสมัยใหม่เข้ากับเสน่ห์คลาสสิก เช่นกล้องเล็งที่มองเห็นชัดเจนขึ้น ส่วนประกอบภายในที่ทนทานขึ้นและรางอุปกรณ์เสริมสำหรับการปรับแต่งทางยุทธวิธี ทำให้ M1911A1 เหมาะทั้งกับนักสะสมนักยิงปืนแข่งขันและผู้ที่ต้องการป้องกันตัวราคาของ Colt M1911A1 อยู่ในระดับพรีเมียมสะท้อนถึงมรดกความประณีตและประสิทธิภาพแต่สำหรับผู้ที่ลงทุนปืนนี้มอบคุณค่าอย่างแท้จริงในด้านความทนทาน ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และความสนุกในการยิงสรุปแล้ว Colt M1911A1 รุ่นปี 2025 ไม่ใช่แค่ปืนแต่เป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่รวมการออกแบบคลาสสิกเข้ากับความแม่นยำและความน่าเชื่อถือสมัยใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักยิงปืนมืออาชีพที่กำลังมองหาปืนคู่ใจ หรือเป็นนักสะสมที่ต้องการชิ้นงานอันเป็นเอกลักษณ์ ปืนรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกด้านรูปลักษณ์สวยงามประสิทธิภาพยอดเยี่ยมการปรับปรุงเฉพาะตัวและราคาที่เหมาะสมในระดับนี้ทำให้ Colt M1911A1 เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในโลกของปืนพก หากคุณชื่นชอบปืนที่มีเรื่องราว มีมรดกและยังคงยิงได้อย่างยอดเยี่ยม Colt M1911A1 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน